พร้อมยัง เครื่องเสียงพร้อมไหมคะ
เอาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว ดูครับเผาไฟเต้นระเบิด
พวงมาลัย รอได้เลยนะคะ
อย่าลืมนะครับ พวงมาลัยหมดราวซะแล้ว
เอาเลย
นะครับพยายามอย่าซื้อตุนนะครับเอา
เอาเยอะใส่เยอะๆอย่าให้น้อยหน้าผู้หญิงนะคะ
โอ้ย คือไว้ผมหล่อตายเลยตายลูกเร็ว เอา เอาช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เอาเร็วเร็วเร็ว
เอาช่วยหน่อยเอาแกะช่วยหน่อยตายเยอะๆเอายกขึ้น
ใส่เยอะๆใส่เยอะๆอย่าให้น้อยหน้านักเรียนหญิงนะ
เอาตาย เอา
ให้รู้ว่าเธอนั้นโดนหัวใจ
ตายลูกตายตาย เอา
อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบฝากไว้
ใส่แรงๆใส่แรงๆ
เอา ไอ้หมอนี่ขึ้นมายืนแอค
ตัวเล็กขยับไปหน่อย
เป็นอ้อม
ลูกจะนิดเลย
ใช่ไหม จนเธอมาขอเบอร์โทรเขาทางแล้วเอออยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา เบอร์โทรอื่นจะ
เอาเต็มที่เอาเร็วเต็มที่เลยเอา
รอ แต่ว่าให้รอ
ขอซื้อ เอาห้างแล้วบอกให้ผมรอไว้
เสียง
เฮ้ยไปไหนแล้ว เต้นเต้นเต้นตรงนี้
เต้นเลย
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอ
นี่แหละครับเต้นตามภาษาเด็กนะครับเราฟัง
ใส่แรงๆเลยใส่แรงๆ
ทำนองไม่เข้าใจครับเต้นเต็มที่ครับเต้นแสดงออก
ฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร
เดี๋ยวใครเต้นสวยขึ้นมายืนบนเวทีชั้นบนนู่น
ใจคงขาดวิว หากเธอโดนเสี้ยวเพราะมีมือดีโชว์ไป รักแรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไร เอาใจแลกใจอย่างนี้ไว้ก่อน เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้
ใส่แรงๆเลยค่ะ
เอา เต้นเข้าไปเอาเต้นให้ใครลูกไม่เอา
ตอนนี้นักเรียนหญิงเต้นกันแล้วนะคะ
เร็ว เอา ลูกไม่เต้นแม่เต้นอยู่ข้างล่างเอาดิเดี๋ยวจับแม่ขึ้นมาเต้นเองเลย
ใส่แรงๆเลย
เอาเวียงเข้าไป
นักเรียนหญิงเต้นอยู่ข้างล่างเวทีแล้ว
เวียงเข้าไป ข้างล่างเต้นใหญ่เลย
ข้างล่างเต้นใหญ่เลย
เสียงรอสาย แต่ว่าให้รอ
ใส่แรงๆใส่แรงๆพวงมาลัย จะได้พวงมาลัยเยอะๆแล้ว
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจ
เก่งมากเลยค่ะ
ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก
คนที่ไม่เต้นก็บอกเวลานี้เวลานอนของกู ให้กูขึ้นมาเต้นอยู่ได้
ของเธอแลก
เวลานอนของแม่แล้ว
เต้นนะนักเรียนให้ขึ้นมาเต้นไม่ได้ขึ้นมายืนเฉยๆนะคะ
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่ว่าให้รอ
เต้นแรงๆเลย
นี้จะได้ยินเสียงใจ
วันนี้นึกว่าเราเป็นเด็กอีกครั้งนะครับเราเป็นวันเด็กชาติเราปรับอายุลงมาเหลือประมาณ10 ขวบ นะครับทุกท่านเลยนะครับ
หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้
ขอเสียงตบมือ
เอาตบมือแล้วตบมือเป็นแรงใจให้กับเยาวชนรุ่นเล็กๆครับเอารับพวงมาลัยครับรับพวงมาลัยลูก
รับพวงมาลัย
เอาลูกเต้าเราใครบอกด้วยเอาลูก